ในที่สุดเราก็มาถึงสนามยิงปืน วันนี้พวกเราสองตัวนะครับ จะพาเพื่อนๆมายิงปืนกัน วันนี้ผมจะสอยเจ้าเหลือมให้ร่วงไปเลย
ใครกันแน่ที่จะโดนสอย รู้จักเหลือน้อยไปซะแล้ว ผมว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ที่ที่เราอยู่ตามผมมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวผมให้พี่แนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ
Name is Baba. Yeah.
คือผมอยากให้พี่ช่วยเล่าประวัติการจัดตั้งชมรม BB Gun พอคร่าวให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก่อตั้งชมรม BB Gun ครั้งแรกนะครับ ก็ เนื่องด้วยจากกลุ่มของนักศึกษามอบนกลุ่มเล็ก ๆ นะครับ ที่ มีใจรักที่จะจะเล่น BB Gun มาด้วยกัน เริ่มแรกก็ทุกคนก็จะเล่นกันตั้งแต่ในเมืองมาก่อนนะครับ พอ มีพื้นที่ว่างหรือ พื้นที่ที่พอที่จะมาเหมาะสมกับเกมกีฬาครั้งนี้ ก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆครับ ก็เริ่ม จากนั้นมาตั้งแต่ตอนแรกครับ
ครับสำหรับเดี๋ยววันนี้เราสองตัวขอลงสนามกัน ผมจะโชว์ฝีมือให้เจ้าเหลือมได้รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง
ได้เลย ไปกันเลย
Could never be. How low can you go? Just to believe it, just to believe it, just to believe it. Just to believe it, just to believe it, just to believe it.
ฮ่าเป็นไงล่ะเจ้าเหลือมเราเตือนนายแล้ว
อย่าให้มีคราวหน้าละกันเราไม่ออมมือให้นายแน่
ได้เลย วันนี้เราสองตัวสนุกมากๆเลยครับต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่ทำให้เราได้เล่น BB Gun กัน และทำให้ผมได้สอนให้เจ้าเหลือมได้รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง สุดท้ายนี้ก็อยากให้พี่ฝากอะไรถึงเพื่อนๆชาวมอบนเกี่ยวกับสนามยิงปืน BB Gun หน่อยครับ
อ่าก็ ก็ขอฝากกับ คนที่สนใจนะครับ หรือผู้ใดที่มีปืนอยู่แล้ว แต่ไม่รู้แต่เพิ่งรู้ว่าที่มอบนนั้นมีสนามที่จะเล่นกันนะครับ ก็อยากจะฝากว่าที่นี่เป็นชมรมนะครับ ก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ตลอดเวลานะครับ มีพี่ๆน้องๆให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเล่นปืน BB Gun อยู่ตลอดนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูตึกเรียนของผมกันต่อไปกันเลยครับ